ผมเป็นเด็กวัดที่นี่ แล้วก็อยู่กับหลวงพ่อมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือจบป .สี่ ที่นี่แล้วก็ หลวงพ่อพาผมไปบวชที่วัดดอนไผ่เพชรบูรณ์นะครับ ว่าเพชรบูรณ์บวชเสร็จแล้วก็อยู่กับท่านสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมนี่ จะท่านจะให้นั่งประจำอยู่กับหลวงหลวงพ่อ เวลาท่านทำน้ำมนต์ทำอะไรให้นั่งประจำอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมพอจะงอแงอยู่เรื่อยผมก็โดนเขกหัวอยู่เรื่อยเนี่ยเพราะว่าผมบอกออกไปข้างนอกแล้วผมจะไปนั่งนานหน่อยผมนานเข้ามาผมเหนื่อยผม
ค่ะ
ก่อนเป็นเด็กกันเนาะ
ค่ะ
แต่จะไปไหนก็จะเป็นคนสะพายย่าม ท่านไป
อืม
เออ ไอ้เมื่อก่อนสมัยเป็นเด็กนะ แต่ท่านเมื่อก่อนสมัยก่อนนี้ก็จะมีถ้าเข้ามาในวัดนี้จะมีสวนสัตว์เยอะมีสัตว์เยอะเพราะหลวงพ่อชอบสัตว์ ครับแต่
ค่ะ
หลักๆจริงๆม้าพวกม้าพวกเสือ พวกหมีมีหมดนะครับในวัดเนี่ย พวกกวางพวกจระเข้มีหมดเลยครับ
อืม
เพราะที่ด้านหลังเนี่ยเป็น ที่ของตาผมปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ของหลวงพ่อนะเนี่ยหลวงพ่อยกให้ตาผม ตาผมก็พันตำรวจโทสมบูรณ์ทิพนานนท์ตาผม เสร็จแล้วก็ทำเป็นคอกม้าสักยี่สิบห้าไร่คอกม้านะมียี่สิบห้าไร่
ค่ะ
ก็จะจะมีม้าตัวโปรดอยู่ตัวนึงเขาเรียกไอ้เขียวเขาเรียกไอ้เขียวยักษ์แต่ไอ้เขียวนี่ ไม่ใช่เป็นม้าตัวผู้ผู้นะเป็นม้าตัวเมียนะแต่หลวงพ่อจะเรียกไอ้เขียวไอ้เขียว
ค่ะ เออ
ครับครับนั่นนะสมัยก่อนนะนะครับนั่นแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ท่าน
ขอประทานโทษนะคะชื่อ
ผมชื่อสละ
ชื่อ นายสละนามสกุลด้วยค่ะ
ครับสมัย ศรีเมฆครับ
อ๋อนายสละ
แต่สมัยก่อนจริงๆอะผมชื่อเด็กวัดนี่เขาเรียกไอ้โก้
ไอโค
เรียกโก้ครับเที่ยวไอ้ผมชื่อไอ้โก้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เด็กวัดนี่เขาเรียกไอ้โก้หมดเลยนะครับจะมาชื่อสละมาตอน โตขึ้นยายบอกให้เรียกมันสละอย่างนั้นอย่าไปเรียกมันโก้นะใครเรียกโก้กูเคืองเลย
ค่ะ <laughs>
เมื่อก่อนไว้ผมจุกนี่เหรอ
ค่ะค่ะโอ้มีบุญนะคะ
ครับ
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อนุโมทนาสาธุ ขอให้โยมร่ำรวยหายเจ็บหายไข้หายจนแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเด้อโยมสาธุสาธุจ้ะโยมให้รวยๆนะจ๊ะ